เดือดแน่ หก แฟรนไชส์ไอศครีมและชาผลไม้ราคาถูกจ่อเปิดรบในไทย ตลาดไอศครีมซอฟท์เสิร์ฟในประเทศไทยเริ่มร้อนระอุมาตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับตั้งแต่มี่เสวี่ยแบรนด์ไอศครีมและชาผลไม้จากจีนเข้ามาเปิดขายแฟรนไชส์ในไทย ได้รับความนิยมและเติบโตอย่างรวดเร็ว มีสาขามากกว่า สองร้อย แห่ง ไม่ถึงปีก็มีไอชา แบรนด์ไอศครีมและชาผลไม้จากอินโดนีเซียเข้ามาตีตลาดอีก ตามกันมาติดๆอีกแบรนด์ วี ดริ๊งก์ แฟรนไชส์ไอศครีมและชาผลไม้จากจีนก็เข้ามาสมทบอีกแบรนด์ ขายแฟรนไชส์ราคาหลักล้านต้นๆ ราคาไอศครีมเริ่มต้น สิบห้า บาท แต่คาดว่าตลาดไอศครีมซอฟท์เสิร์ฟในเมืองไทยน่าจะเดือดมากขึ้นยิ่งกว่านี้เป็นแน่ เพราะยังมีแฟรนไชส์ไอศครีมและชาผลไม้ชื่อดังในอาเซียนอีก สาม แบรนด์จ่อเปิดตลาดในไทยคือโมโมโยจากอินโดนีเซีย ปิงเสวียจากจีน และคูลเลอร์ซิตี้จากจีน ซึ่งทั้ง สาม แบรนด์นอกจากได้รับความนิยมในบ้านเกิดตัวเองแล้ว ยังขยายสาขาในอินโดนีเซีย มาเลเซีย เวียดนาม โดยเป้าหมายของทั้ง สาม แบรนด์คือการเปิดตลาดในอาเซียน คาดว่าน่าจะเข้ามาในไทยอีกไม่ช้า ต้องจับตาดู หนึ่ง มี่เสวีย เป็นแฟรนไชส์ไอศครีมและชาผลไม้จากประเทศจีน ก่อตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับความนิยมอย่างมากในจีน ก่อนขยายสาขาไปยังประเทศอื่นๆในอาเซียน แล้วขยายสาขาในประเทศไทยช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เติบโตอย่างรวดเร็ว มีคนสนใจซื้อแฟรนไชส์เป็นจำนวนมาก ปัจจุบันมีสาขามากกว่า สองร้อย แห่งในไทย และ สามหมื่นหกพันสองร้อย แห่งทั่วโลก โดยมีสาขาในจีนมากกว่า สองหมื่นห้าพัน แห่ง สาขาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กว่า สามพัน แห่ง เรียกได้ว่าเป็นแฟรนไชส์ฟาสต์ฟู้ดที่มีสาขามากสุดเป็นอันดับ สี่ ของโลก รองจาก แมคโดนัลด์ ซับเวย์ สตาร์บัค แซงหน้า เค เอฟ ซี ไปแล้ว จุดเด่นคือเป็นไอศครีมซอฟต์เสิร์ฟวาฟเฟิลโคนใหญ่รสชาติเด็ดอร่อยเหมือนกับนมอัดเม็ด แถมยังมีเครื่องดื่มชานมไข่มุกและชาผลไม้อีกมากมาย เริ่มต้น สิบห้าถึงห้าสิบ บาท เปิดขายแฟรนไชส์ แปดแสนเก้าหมื่น บาท ไม่รวมค่าก่อสร้างและตกแต่ง สอง ไอชา แฟรนไชส์ไอศครีมและชาผลไม้จากประเทศอินโดนีเซีย ก่อตั้งเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เปิดสาขาแรกในประเทศอินโดนีเซียในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมุ่งมั่นและตั้งใจในการให้บริการเครื่องดื่มคุณภาพดีในราคาย่อมเยา ก่อนขยายสาขาทั่วโลกมากกว่า สองร้อย สาขา เข้ามาเปิดตลาดในไทยช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาขาแรกๆเปิดใกล้ๆกันกับมี่เสวียแถวๆรามคำแหง ถือได้ว่าเป็นคู่แข่งสำคัญของมี่เสวีย ออกแบบร้านแทบเหมือนกันเป๊ะ ราคาไอศครีมโคนยังเริ่มต้น สิบห้า บาทเท่ากัน ปัจจุบันขยายสาขาในไทยไปแล้ว สิบเก้า สาขา เปิดขายแฟรนไชส์ราคาเริ่มต้น แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ไม่รวมก่อสร้างและตกแต่ง สาม วี ดริ๊งก์ ก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่เมืองรั่วหยาง มณฑลเหอหนานประเทศจีน หลังจากนั้นขยายสาขาอย่างรวดเร็วในซีอาน ไถหยวน เซียนหยาง เปียวเหอ ก่อนขยายสาขาทั่วจีนที่มีสาขามากกว่า สามพัน แห่ง กระทั่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บุกตลาดอาเซียน เปิดสาขาในอินโดนีเซีย ได้รับความนิยมรวดเร็วขยายสาขากว่า สองร้อย สาขา โดยเข้ามาเปิดตลาดในไทยช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดสาขาแรกที่รามคำแหง ห้าสิบสาม ต้นปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขยายสาขาได้อย่างรวดเร็ว ใช้กลยุทธ์ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ชูเมนูหลากหลาย โดยเฉพาะไอศครีมโคนมัทฉะ ไอศครีมดั้งเดิม น้ำผลไม้ เครื่องดื่มชานมสมูทตี้ และน้ำผลไม้ทั้งนานาชนิด ราคาเริ่มต้น สิบห้าถึงหกสิบ บาท ปัจจุบันมีสาขาในไทยกว่า สิบเจ็ด สาขา และทั่วโลกมากกว่า สามพันสองร้อย สาขา เปิดขายแฟรนไชส์ราคาเริ่มต้น แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ไม่รวมค่าก่อสร้างตกแต่ง สี่ โมโมโย แฟรนไชส์ไอศครีมและชาผลไม้ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในประเทศอินโดนีเซีย ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว มีสาขามากกว่า สามร้อย แห่ง ก่อนขยายตลาดไปยังมาเลเซียและฟิลิปปินส์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทตั้งเป้าขยายสาขาให้ได้มากกว่า หนึ่งพัน สาขาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำหน่ายไอศครีมโคนเริ่มต้น สิบแปด บาท เปิดขายแฟรนไชส์แต่ยังไม่เข้าไทย คาดว่าน่าจะเข้ามาเร็วๆนี้ ต้องติดตามกันดูต่อไป ห้า Bingxue Franchise ไอศครีมและชาผลไม้ในจีน ก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นแบรนด์เครื่องดื่มชาจีนที่เน้นไปที่มะพร้าวและไอศครีม signature สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในมณฑลซานตง โดยมีสาขาใน สามสิบเอ็ด มณฑลและเมืองต่างๆ รวมถึงซานตง เหอเป่ย เหอหนาน ซานซี มองโกเลียใน เหลียวหนิง หูเป่ย ไหหลำ และซินเจียง ก่อนขยายสาขาไปต่างประเทศ เปิดสาขาแรกในอินโดนีเซียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อมาด้วยมาเลเซีย เวียดนาม ยังไม่เข้ามาในไทย คาดว่าน่าจะเร็วๆนี้ จำหน่ายไอศครีมโคนเริ่มต้น แปด บาท ปัจจุบันมีสาขาทั่วโลกกว่า สามพัน แห่ง หก Cooler City Franchise ไอศครีมและชาผลไม้ในประเทศจีน ก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปัจจุบันสาขาทั่วโลกมากกว่า สองพัน แห่ง มีสาขาในจีน เวียดนาม อินโดนีเซีย จำหน่ายไอศครีมโคนเริ่มต้น สิบแปด บาท ยังไม่เข้ามาในไทย แต่น่าจะเข้ามาอย่างแน่นอน ต้องติดตามกัน และทั้งหมดคือ หก แบรนด์แฟรนไชส์ไอศครีมและชาผลไม้ราคาถูก โดยคาดว่าทั้ง หก แบรนด์น่าจะได้เปิดสงครามรบกันในประเทศไทยอย่างแน่นอน เพราะเริ่มมีการขยายสาขาเข้าไปในประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย ส่วนในไทยคงต้องรอติดตามกันค่ะ
thaifranchisecenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด